สวัสดีครับผมลุงดำบ้านดินครับ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้ก็ได้ทานะครับทาแลกเกอร์เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แลกเกอร์ นะครับ ที่ผมใช้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ผสมกันด้วยอัตราส่วน1:1ได้เลยนะครับคือก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันหนืดนะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันก็จะเข้มข้น นะครับแต่ข้อเสียก็จะเปลืองด้วยแล้วก็จะทำงานได้ช้าผมก็เลยใช้ตัวทินเนอร์ในซับ 3A ตัวนี้ครับ มาผสมด้วยอัตราส่วน1:1ก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย นะครับทีนี้ถ้าผสมแล้วเนี่ยถ้าผสมอัตราส่วนมันไม่คงที่ มันก็จะเกิดศิลปะแบบนี้ นะครับก็จะเกิดศิลปะแบบนี้นะครับความไม่เท่ากันอะไรบ้าง ก็ นะครับก็เป็นไปตาม step นะครับว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ เขาเรียกอะไร ถ้ามันไม่เท่ากันน่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยบาง อย่างเงี้ยบางนะครับ บาง อย่างเงี้ย ของตัวแลกเกอร์จะหนา นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าสามารถควบคุมได้ ก็จะดีครับ อันนี้เช่นกันนะครับ คือ ตอนเนี้ย อันเนี้ยคือเป็นของ ส่วนผสมของ ทินเนอร์กับ ตัว A100 ตัวนี้1:1แต่ตัวเนี้ยพอทาขึ้นบนข้างบนเสร็จปุ๊บเนี่ย A100 จะมากกว่าเพราะว่าตัวทินเนอร์จะระเหยเข้าไปเพราะฉะนั้นต้องหมั่นลองดูนะครับแต่ผมก็ รวดเดียวจบเลยนะครับผม <coughs> ครับวันนี้ ที่จะมาคุยนะครับในเรื่องของ ผมว่า ในเรื่องของบ้านดินเนี่ย มันเป็น ตอนเนี้ย ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับสถานการณ์ของเรื่องของ เรื่องข้าวยากหมากแพงหรือเรื่องต่างเนี่ย ถ้าเรายัง บอกว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย เราสามารถทำเองได้มากขนาดไหนเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราอยู่รอดนะครับเดี๋ยวพาดูชั้นแรกก่อน นะครับชั้นแรก นะครับเนี่ยบ้านสองชั้น เดี๋ยวดูมุมกว้างเลยครับ บ้านสองชั้นดูมุมกว้างเลยนะครับ เนี่ยมุมกว้างแบบเนี้ย ตอนนี้เนี่ยผมจะให้จบที่ประมาณที่300,000นะครับจะให้จบประมาณที่300,000เดี๋ยวผมจะเบรกอีกทีนึงครับว่าจะบอกอีกทีนึงว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่กันบ้างนะครับแต่พามาชมก่อน นะครับ นี่ก็คือชั้นล่างนะครับ ชั้นล่าง ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึงเพราะว่าในส่วนของที่เป็น ดินเนี่ย ผมได้มีการผสมผสานกันแล้ว นะครับได้มีการผสมผสานกันแต่ดินพวกนี้อันนี้คือทำเองหมดไงพวกดินทั้งหมดเนี่ยที่ทำเองนะครับหน้าต่างพวกนี้ผมก็วางกรอบเองอะไรเองนะครับแต่ว่าตอนที่ติดตั้งเนี่ย ก็คืออย่างที่บอกว่าช่าง ก็ช่างมา ช่วยติดตั้งจริงๆก่อนหน้านั้นนะผมติดตั้งเองทั้งหมดนะครับ สังเกตดูว่าทางในเนี่ยจะโอเค ดูดีนะครับด้านนอกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้เก็บอะไรละเพราะว่ามันเหนื่อยละ นะครับด้านนอกก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ผมก็กะว่าอย่างเงี้ย ถือว่าดิบๆไปแบบล็อกนะครับแต่ด้านในเนี่ยนะครับเราดูนะครับด้านในก็ ผมว่าก็สะอาดโอเคเลยนะครับสำหรับ ด้านในดูรอบๆได้เลยครับ หลังนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมว่าจะให้จบที่ไม่เกิน 300,000 บาทนะครับให้อยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทคุ้มให้ได้นะครับ อย่างที่บอกเลยครับว่าทำมากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าเราทำน้อย มันก็จะแพงเพราะเราต้องจ้างช่างเยอะแต่ถ้าเราทำเองได้มากเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยก็จะได้ เห็นว่าบ้านดินเนี่ย มันราคาถูกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบน ก็จะคุยกันในเรื่องของทางลอดนะครับ คืออ่ะนี่ครับตรงนี้ อันนี้คือเป็นไม้นะครับเป็นไม้แต่ว่า ผมก็ให้ช่างเขามาปู พื้นตัวนี้นะครับปูพื้นของ ตัวนี้เพื่อให้ เนี่ยปูพื้นตัวนี้เพื่อให้ ไม่ให้น้ำลงไปด้านล่างนะครับเพราะอันนี้มันอยู่นอกชานแล้วเพราะงั้นเวลาฝนสาดเนี่ยน้ำมันลงไปด้านล่าง นะครับโอเคครับ นี่ก็ผมก็เป็นทานะครับทาเลกเกอร์ อ่ะดูนะครับ เนี่ยครับทาเลกเกอร์ ค่อยๆทาไปตอนนี้มึนหัวมันแล้วครับ อ่ะดูด้านในนะครับด้านในเดี๋ยวจะทาด้านในเพิ่มเติม อันนี้ในห้อง นะครับในห้อง ก็ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ห้องนี้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับบ้านดินก็คงจะต้องติดแอร์แต่พูดถึงอากาศก็ดีนะครับอากาศตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะครับอากาศตอนนี้ก็ถือว่าดีปกติเลยนะครับเย็น นะครับคือเย็นนะมันคงเย็นแต่อากาศแหละผมไม่ได้ให้บ้านดินแล้วครับ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูรอบๆเลยครับ ดูบรรยากาศรอบๆเลยครับบ้านดินที่เสร็จแล้วนะครับห้องที่เป็นดิน ถ้าเราทำมากที่สุด เราก็จะได้ถูกที่สุดนะครับอันนี้ลองดูนะครับว่าถ้าเราทำได้มากเท่าไหร่ นะครับเราก็จะได้ บ้านดินที่ราคาถูกเท่านั้น นะครับอันนี้คือเน้นย้ำเลยเพราะว่าบ้านดินเนี่ยบ้านโดยทั่วไปเนี่ยนะครับบ้านโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะ มีผนังเนี่ย เป็นส่วนประกอบเยอะมาก นะครับทุกอย่างคือเกิดจากผนังแล้วถ้าผนังเราเนี่ยใช้เป็น ผนังที่ทำมาจากดินนะครับ เนี่ยผนังที่ทำมาจากดินเนี่ยแต่นี้ยังไม่เสร็จนะครับผนังที่ทำมาจากดินเนี่ยเราก็จะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะนะครับดังนั้นนะครับตอนนี้เนี่ย ด้วยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยข้าวยากหมากแพงฝืดเคืองมาก เราจะไม่ต้องดิ้นรนในเรื่องของว่า ถ้าเราบอกว่าบ้าน คือจำเป็นต้องอยู่อาศัยเนี่ย ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าบ้านเนี่ยเราสามารถทำเองได้นะครับอย่างที่บ้านผมหลังเนี้ยนะครับผมจ้างเขาขึ้นโครงสร้าง ด้วยราคาตอนนั้น 45,000 บาทนะครับด้วยโครงสร้างเนี่ย 45,000 บาทขึ้นโครงขึ้นมาแล้วผมก็ทำเองทั้งหมดเลยนะครับของ ดินที่ก่อทั้งหมดอะทั้งสองชั้นเนี่ย ผมทำเองทั้งหมด ดังนั้นราคาผมถึงบอกว่ามันจะถูกนะครับผมก็จะจ้างเขาช่างเขาทำที่หลังคานะครับแล้วก็พื้นผมก็เทแต่ก่อนหน้าผมเทแล้วแต่มันก็ใช้ไม่ได้มันก็ต้องให้ช่างกลับมาเทใหม่อีกรอบอยู่ดี นะครับดังนั้นเนี่ยทางรอดณปัจจุบันนี้ในเรื่องของการที่อยู่อาศัยเนี่ยผมว่าบ้านดินเนี่ยถ้าใครยังไม่มีนะครับแต่ถ้าใครมีบ้านอยู่แล้วก็ ซื้อแล้วก็แล้วกันไปหรือกำลังทำใหม่ถ้าเรามีไม้ เองก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าบอกว่าจำเป็นต้องยังไม่มีเลยแต่ต้องไปหาซื้อแล้วเป็นหนี้กันระยะยาว ผมอยากจะให้มองพิจารณาด้วยนึงว่า ถ้าเราเหนื่อยนะครับเหนื่อยทำบ้านเองใน1 ปี เสาร์อาทิตย์ ได้ไหม แล้วไม่ต้องไปกู้เงินระดับ 2-3 ล้าน เพื่อจะมามีบ้านอยู่ อันนี้คือถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมก็จะใช้วิธีการนี้นะครับย้อนกลับไปได้ผมก็ใช้วิธีการนี้ที่ผมจะไม่ต้องเป็นหนี้เป็นล้านๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยมันก็คงโอเคละ ก็ได้แต่ส่งถ่ายความรู้สึก ส่งถ่ายความ ที่รู้สึกว่าถ้าเรายังไม่เป็นหนี้มันจะดีมากกับถ้าเรามีบ้าน จริงๆแล้วเนี่ยครับโครงสร้างเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับโครงสร้างเนี่ยออกแบบให้แข็งแรงเนี่ยแล้วเราก็ทำเองเนี่ยมันดินถูกกว่าครึ่งมากกว่าครึ่งแน่นอนนะครับมากกว่าครึ่งแน่นอนเราจ้างเขาทำโครงสร้างนะครับเราจ้างเขาทำโครงสร้างเนี่ย นะครับบ้านถ้าเกิดไม่ต้องใหญ่มากเนี่ยมีพื้นที่ นะครับมีพื้นที่ดินนะครับมันเราก็สร้างด้วย ชั้นเดียว2ชั้นก็แล้วแต่นะครับแต่2ชั้นนี่มันจะทำยากหน่อยเพราะมันที่สูงชั้นที่2นะครับด้านนอก แต่ถ้าชั้นเดียวเนี่ยออกแบบดีๆเนี่ยแล้วก็ผนังทั้งหมดเป็นดินนะโดยน้ำมือเราเนี่ย แล้วที่เหลือก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์และอะไรต่างๆก็แล้วแต่เรานะครับอย่างตัวเนี้ยจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นดีขนาดนี้นะครับอย่างนี้อันนี้ห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำให้ดูครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ดินเนี่ยโปะหมดอันนี้คือดินหมดนะครับดินหมดอย่างเงี้ยมันก็แพง นะครับมันก็แพงมากเพราะว่า จะพังกระเบื้องพวกติดอะไรเนี่ยมันก็แพงอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน แต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกเลยว่าครั้งแรกผมจะทำโฮมสเตย์เมื่อโฮมสเตย์เสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นบ้านดินก็จริงแต่ว่า ห้องน้ำมันก็ควรจะสะอาด ผมก็เลยใช้วิธีการให้ช่างมาทำซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ผมทำหมดแล้ว เนี่ยทำเองทั้งหมดนะครับเรื่องดินเนี่ยผนัง ก็ประหยัดไปได้เยอะครับประหยัดไปได้เยอะนะครับประหยัดไปเยอะในเรื่องของตัวเนี้ย นะครับก็จะมาเสียพวกค่าพวกเนี้ยนะครับ เสียในเรื่องของค่าที่จะต้องมาปูกระเบื้องอะไรเงี้ย นะครับซึ่งผมว่ามันสะอาดอะยังไงมันก็ต้องคงยังไงคงจะต้องทำอะ เพราะที่แรกผม จะทำเป็นโฮมสเตย์นะครับแต่ตอนนี้น่าจะเป็น ร้านกาแฟเล็กๆนะครับ นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าบางทีเนี่ย ผมถึงบอกว่าณปัจจุบันนะครับทางรอดนะครับทางรอดที่เรา จะสามารถไม่ให้เป็นหนี้เป็นสินมากซึ่งมัน ข้าวยากหมากแพงแล้วมันฝืดเคืองอยู่แล้วณปัจจุบันนะครับ ข้าวยากหมากแพงแล้วฝืดเคืองอยู่แล้วถ้าเรา สามารถมีที่ได้ ถ้าเราสามารถมีที่ได้ โดยที่ไม่เป็นหนี้มีบ้านที่อยู่มีที่เองนะขอโทษทีถ้าเรามีที่เองอยู่แล้วแล้วเราไม่ต้องสร้างเป็นล้านล้านไม่ต้องมีหนี้เป็นล้านล้าน บ้านดินคือคำตอบนะครับบ้านดินคือคำตอบ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสร้างแล้วเราจะจินตนาการมันยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกตรงเนี้ยถ้าเราทำให้มันเนี่ยบ้านดินเนี่ยมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบ้านดินแล้ว นะครับเนี่ย นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับเนี่ยผนังเนี่ย มันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเป็นบ้านดินมันขึ้นอยู่กับเรานะครับมันขึ้นอยู่กับเราว่า เราทำแล้วเราจะทำได้ดีมากน้อยขนาดไหนถ้าเราทำได้อย่างเงี้ย มันไม่รู้สึกว่าเป็นบ้านดินแล้ว นะครับมันก็เป็นบ้านปกติเพียงแต่ผนังตัวนี้มันมาจากดินซึ่งเรารู้อยู่แล้วมันคือดิน นะครับแล้วมันจะแตกต่างอะไรกับที่เป็นผนังแล้วมันเป็นปูนแล้วเราเสียตังค์อ่ะ ใช่ไหมครับความแข็งแรงผมบอกได้เลยว่าไม่ได้แตกต่าง ไม่ได้แตกต่างนะครับตอนนี้ไม่ได้แตกต่างเลยเพราะเราวางโครงสร้างดีๆทำดีๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้แตกต่างเลยนะครับที่ผมบอกเนี่ยเสาผมอะผมก็ก่อสารเสานะครับอันนี้ก็เสาสารเสา นะครับสารเสาขนาดเนี้ยเนี่ย เพราะนั้นคือความแข็งแรงไม่ต้องกลัวเนี่ยตอนนี้ผมเททับหลังไว้ด้วย นะเททับหลัง เททับหลังข้างบน ผมว่ายังไงก็แข็งแรงนะครับไอ้เรื่องความแข็งแรงไม่ต้องกลัวเพราะว่าบ้านเนี่ยส่วนประกอบของบ้านเนี่ยหลักใหญ่ใจความของบ้านสำคัญก็คือต้องมีความปลอดภัยมีความแข็งแรง นะครับที่สำคัญคือร่มเย็นนะครับไม่เป็นหนี้มันร่มเย็นอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือผมอยากจะบอกว่าทางเลือกและทางรอดของเราในสภาวะการปัจจุบัน ของที่อยู่อาศัยถ้าเราไม่ต้องเป็นหนี้เป็นล้านนี่ต้องเป็น2 ล้าน3 ล้าน เราสามารถ ให้ช่างขึ้นโครงสร้างได้แล้วก็ยื่นขอปกติไป นะครับแล้วเราก็ทำ เขามาดูมันไม่มีอะไรที่จะไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านนอกๆเนี้ยก็โอเคคุย ได้ก็ขออนุญาตเป็นปกติไปแล้วก็ก่อสร้างเพราะถ้าโครงสร้างเขา มาดีอยู่แล้วเนี่ย โครงสร้างด้านในไม่มีปัญหา นะครับอันนี้ผมก็เลยบอกว่าทางเลือก ที่เราจะรอดไปด้วยกันโดยสภาวะการปัจจุบันบ้านดินผมว่าถือว่าเป็นทางเลือกทางรอดอย่างหนึ่งที่ดีๆมากๆเลยนะครับผม นะครับอันนี้มาแชร์กันนะครับให้เห็นว่า เราจะทำแบบธรรมดาก็ได้ บ้านดินหรือเราจะทำแบบ อลังการก็ได้เหมือนห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็คือห้องน้ำดินนะครับแต่ว่าพอสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ดินสุดท้ายมันก็คือทำให้มันดีมันก็ดีได้นะครับอย่างเนี้ยสภาพอย่างเนี้ยเนี่ยสภาพนี้ถามว่ามันเป็นดินไหมดิน นะครับแต่ว่าดินแล้วเราโอเคแล้วไงเราก็เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเสร็จแล้วนะครับ ใช่ไหมครับถ้าเสร็จแล้วก็โอเคก็จบก็สามารถเข้ามาอยู่ได้แล้วเข้ามาอยู่ได้เลยจบเลยนะครับอันนี้นะครับที่ผมจะอยากจะฝากไว้นะครับส่วนพวกหน้าต่างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ เอากระดาษทรายเอาอะไร มาขัดมาถูนะครับอันนี้เป็นนี่ของโรงเรียนนะครับนี่ของเป็นโรงเรียนที่ผมก็ชอบมากนะครับเดี๋ยวขัดแล้วถูก็โอเคแล้วนะครับแล้วทุกอย่างก็คือบ้านด้วยราคาที่ประมาณ 300,000 บาทเท่านั้น นะครับบ้านที่อยู่ในราคา 300,000 บาท2ชั้น2ชั้นตอนนี้กี่ตารางนะครับ ก็ประมาณเกือบ100ตารางเกือบ100ตาราง ผมว่า ก็โอเคนะครับในราคาที่ขนาดนี้ นะครับ เดี๋ยวผมมาเบรกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า เดี๋ยวผมเบรกทีหนึ่งว่ามาบอกอีกทีนึงว่าจริงๆหลังเนี้ยที่ผมบอกประมาณทั้ง 300,000 เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง นะครับผม แต่ว่าวันนี้แค่มาบอกว่าทางเลือกและทางรอดบ้านดินศึกษากันไว้แล้วก็ทำให้อยู่จะได้ไม่เป็นหนี้มากมายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันกันไปนะครับถ้าสงสัยในเรื่องของบ้านดินสามารถสอบถามได้นะครับอันนี้ผมก็มี มาให้ดูให้ชมนะครับหมดโควิดซาซาก็ดูมา เที่ยวมาชมกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมจัดโปรแกรมในเรื่องการเยี่ยมชมบ้านดินมาเที่ยวบ้านดินพาไปกิน บุฟเฟ่อาหารทะเลแล้วก็พาหรือใครจะมาลักษณะทัวร์นะครับผมก็เป็นไกด์ทัวร์ด้วยนะครับ ก็สามารถจัดทริปจัดอะไรได้นะครับก็ เดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ